หนูเอาเข่าไปด้วยนะ
มึงกูเข้าใจเขาว่าผู้สาวขาเลาะอ่ะเก้าอี้ขอโทษค่ะ
ที่มันเข่าโดนเก้าอี้ เพื่อแอปเปิลสิบเจ็ด
เราจะไปหาแอปเปิลสีส้ม
iPhone สิบเจ็ด
มึงขากูขากูขากู
เฮ้ยเสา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 พี่เสา
ขากูขากู
หนูเอาเอาเอาเข่าไปด้วยเอาเข่าไปด้วย โอ้โห
มึงถ้ากูตกน้ำขนาดนี้กูยอมตาย มึงเล่นไหม แขนกับปาก
อุ้ยคุณพี่ หนูเดินคุณหนูเดินง่ายกว่าเอาจริง เดินง่ายกว่า แจ้มึงสู้ดิวะแจ้ดูสภาพมึงดิ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ